แอฟทักษอรเคยบอกไว้มีคนที่ยอมรับให้คุณค่าแม้มีลูกติดอายุ สี่สิบ แล้ว แอฟทักษอรเคยบอกไว้มีคนที่ยอมรับให้คุณค่าแม้มีลูกติดอายุ สี่สิบ แล้ว ทวิภาค เขินตัวบิดฟินจิกหมอนกันทั้งประเทศ หลังจากที่นนกุลชานนท์สันตินธรกุลนักแสดงคนดัง ได้ยอมรับแล้วว่าตอนนี้กำลังจีบแอฟทักษอรภักสุขเจริญนางเอกสาวรุ่นพี่ และเป็นคนเดียวที่ยังคุยด้วยจนหลายคนถึงกับฟินแก้มแตกและยอมรับถึงความเป็นสุภาพบุรุษของนนกุล ที่ให้เกียรติกับแอฟมากจริงๆ ช่วงตอนหนึ่งนนกุลได้บอกว่าตอนนี้พูดได้เต็มปากว่าคุยกับพี่เขาอยู่ และเป็นคนเดียวที่คุยอยู่ตอนนี้ แต่เราทั้งสองคนยังไม่ใช้คำว่าแฟนเพราะผมและพี่เขา เป็นคนให้ความสำคัญเรื่องคำนี้มากๆ แต่ไม่ต้องห่วงถ้าวันไหนเราเลือกใช้คำว่าแฟนขึ้นมา ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปถึงคำว่าภรรยา ติดจรวดแน่นอน ทั้งนี้นนกุลยังยืนยันอีกว่าเรื่องปัญหารักต่างวัยไม่มีปัญหาแน่นอน แอปอายุ สี่สิบสาม ปีเกิด ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ส่วนนนกุลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เกิดวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แม้ทั้งคู่จะอายุห่างกัน สิบหก ปีก็ตาม เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุด โลกโซเชียลต่างแชร์คำสัมภาษณ์ครั้งเก่าของแอฟทักษอรที่ได้ให้ไว้กับเดอะสแตนดาร์ดป๊อปเมื่อประมาณ สาม เดือนที่แล้วซึ่งนางเอกสาวระบุว่า อายุไม่มีผลต่อความสัมพันธ์ของแอปเลย แต่อาจมีผลต่อความรู้สึกของคนอื่น บางคนบอกว่าเราแก่แล้วนะ ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะ มีลูกติดด้วยนะ เป็นผู้หญิงมีตำหนินะ แต่กลับมีผู้ชายคนหนึ่งที่เขายอมรับตรงนั้นได้และเห็นคุณค่าในตัวเรา โดยแอปได้อธิบายว่าอายุของอีกฝ่ายไม่มีผลต่อการตัดสินใจ ไม่เคยมีผลมาตั้งแต่ต้น เพราะไม่ได้มีโจทย์ใดๆ แต่รู้ว่ามันจะมีผลในความรู้สึกคนอื่นๆ ยิ่งมันต่างมากยิ่งมีผล มีผลนี่หมายถึงสร้างผลกระทบได้มาก ไม่ว่าจะการทำงานหรือชีวิตส่วนตัวก็ตามมันจะชนะทุกสิ่ง แต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นกับในทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบทบาทในละครหรือชีวิตจริงมันจะไม่มีอะไรสบายตัวแบบนั้น แม้กระทั่งละครที่เล่นด้วยกัน มันไม่สามารถจะสบายสบายคนดูจะยอมรับความรักที่ต่างกันได้ สุดท้ายไม่ว่าจะรูปแบบไหนอายุเพศหรืออะไร มันขึ้นอยู่กับคนสองคนแก้ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นประเด็นจากภายนอกเข้ามา แอปโดนประเด็นนี้เยอะมากมันเทียบเคียงกับเรื่องเพศอายุรูปลักษณ์ภายนอกอย่าด้อยค่ากันเลย อย่าตัดสินชีวิตคนอื่นเลยไม่ได้บอกเรื่องใหญ่อาจจะเป็นเรื่องเล็กของคนอื่น แต่เป็นประเด็นที่แอปโดนเยอะในตอนนี้เช่นตอนนี้อย่างที่เห็นมีข่าวกับหลายคนคนนี้ไม่เหมาะนะ เพราะแอปเป็นแบบนี้คนนี้เป็นอย่างนี้หรือคนนี้ไม่เหมาะนะเพราะอายุเท่านี้การงานเป็นแบบนี้ สุดท้ายมันคือความต่างการทำงานภาพลักษณ์ทางสังคมแนวความคิดอายุ เพราะฉะนั้นเราอย่าตัดสินหรือด้อยค่ากันเลยเพราะแอปโดนมาเยอะใช่เหรอแอปจะเหมาะเหรอแก่แล้วนะ อย่ามาแล้วด้วยนะมีลูกติดด้วยนะสี่สิบแล้วนะคืออยากจะบอกว่าเชื่อไหมมันมีคนที่เขายอมรับ แล้วเขาให้คุณค่ากับเราในก้อนนี้ที่คุณบอกว่าเราใช่เราอายุสี่สิบเราหย่ามาแล้วผ่านการแต่งงานมาแล้วมีลูกมาแล้ว แต่ก้อนนี้มีคนให้คุณค่ากับมันนะตำหนิทั้งหมดนี้เขายอมรับเราได้และเขาชื่นชมเรามันมีจริงๆไม่ได้อยากจะแชร์เพราะอยากจะพูดว่าเป็นยังไงแต่ตรงนี้มันอาจจะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผู้หญิงที่โตจนมาถึงจุดนี้แล้วทุกอย่างไม่ได้ราบรื่นสุดท้ายมันมีคนนั้นจริงๆหรือมีหลายคนด้วยซ้ำที่เขาชื่นชมเห็นคุณค่าพร้อมยอมรับอยากจะอยู่กับเรา บทสัมภาษณ์จาก The Standard Pop